ถ้าคุณได้มีโอกาสได้เลือก ตัวผู้สอนหรือผู้ถ่ายทอดอะครับ คุณจะเลือกใคร ระหว่าง เด็ก ก็ไม่เด็กหรอก ก็เด็กแหละ กับผู้ใหญ่ ที่ทำงานตรงสาย กับเด็ก ที่เพิ่งเริ่มที่จะเข้ามา ในวงการ คุณจะเลือกรับการถ่ายทอดจากใคร น่าคิดไหม หรือเลือกอาจารย์ คุณจะเลือกอาจารย์แบบไหน อาจารย์ที่ แก่วิชามีความรู้ มีเทคนิค กับอาจารย์จบใหม่ เลือดใหม่ คุณจะเลือกใคร แน่นอนล่ะครับ น่าจะเสียงแตก บางคนอาจจะเลือก เด็กใหม่ ที่จบ เลือดใหม่เนาะ เด็กใหม่ๆ มันก็นะ กับอาจารย์ที่แกร่งกล้าวิชา คุณจะเลือกใคร เลือกใคร ตอบ <laughs> ขอแชร์ความคิดเห็นส่วนตัวแล้วกันนะครับ ว่าจะเลือกใครนะฮะ ในความคิดเห็นส่วนตัวของผมอะผมจะเลือกอาจารย์ที่แก่กล้าวิชามากกว่า เพราะผมเคยมีความหลังกับกับครูกับ คนที่ผมเลือกเข้ามา โอเคแหละ เด็กมันก็เลือดใหม่เนาะ เราก็ต้องให้โอกาสให้เวทีเขา แต่จริงๆเขาก็ต้องพิสูจตัวเองว่าเขามีความรู้ จริงๆ ไม่ใช่มาอ่านสไลด์ หรือมาอ่านบทสรุปสไลด์ให้เราฟัง เพราะเราอ่านหนังสือออกเนาะ บางคนเด็กเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ อืม โอเคแหละ ทุกคนบางคนน่ะอาจจะใช้สำนวนที่ค่อนข้างสวยหรูแล้วดูแบบเฮ้ยมีความรู้แต่เอาจริงๆแล้วเราได้อะไรจากสิ่งที่เขาพูดบ้าง นอกจากสรุปสไลด์หน้านั้นมาสอน เห็นหลายคนแล้วนะ OutJing อืม ก็อยากจะให้ปรับปรุงตัวถ้าจะอยู่ในวงการ การพูดนี้นะ อืม ส่วน ผู้ใหญ่ที่มีประสบการณ์แก่กล้าพวกนี้ครับ ผมชอบมากเลย ชอบเพราะอะไร เพราะกว่าเขาจะโตมาขนาดเนี้ย เขาต้องล้มลุกคลุกคลานมาขนาดไหน ประสบการณ์ที่เขาสะสมมา ผมไม่รู้ว่าเขาต้องผ่านอะไรมาบ้าง เสียอะไรมาบ้าง มูลค่าประสบการณ์ที่มาถ่ายทอดด้วยครับ กับเนื้อหาวิชา มันประเมินมูลค่าไม่ได้เลยนะ เอาจริง อืม ดังนั้นผมจะชอบ ที่จะฟัง จากวิสัยทัศน์ของผู้ที่มีประสบการณ์ ไม่ใช่ผู้ที่มีประสบการณ์การอ่านสไลด์ แล้วสรุปความเป็น อืม เพราะสิ่งที่ผมอยากได้นอกเหนือจากวิชาครับ คือประสบการณ์จริงๆ ที่เขาจะมาแชร์ ไอ้นั่นน่ะหาซื้อไม่ได้ อืม ดังนั้นด้วยประสบการณ์ส่วนตัว ผมจะเลือกฟังคนที่มีประสบการณ์ในการทำงานจริงๆ ในสายนั้นจริงๆ เพราะสิ่งที่เราเรียนรู้ได้จากเขาจริงๆ คือประสบการณ์การทำงานของเขาที่เขาสะสมมาแบบ ไม่รู้เขาจะเสียอะไรในชีวิต ที่เขาจะได้ประสบการณ์นั้นน่ะ แล้วเราไปแค่นั่งฟังเขาอะ แค่นี้ก็คุ้มแล้วไหม อืม ดังนั้นผมจะชอบวิทยากรที่ค่อนข้างมีอายุที่เก่งกล้าวิชาหน่อย จะไม่ค่อยฟังเด็กเท่าไหร่ เนื่องจากว่าผมก็เห็นหลายรายแล้ว ที่มานั่งอ่านสไลด์ให้ฟัง อ่านได้เว้ย อ่านภาษาไทยออก เอาจริงๆ แล้วก็อยากจะให้หยุดทำด้วยนะ คนที่แบบมานั่งอ่านสไลด์สอนคนอื่นอะไรเงี้ย อืม ควรเอาประสบการณ์ของตัวเองมาแชร์ แต่ถ้าไม่มีก็หา อืม ซื่อสัตย์กับคนมาฟังของคุณด้วย ขอร้อง แล้วเพื่อนล่ะ เลือกแบบไหน เม้นบอกหน่อย โสดไม่แซดเรามาคุยกัน